สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้ากับช่อง PPP Channel นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตสถานการณ์น้ำกันช่วงเช้านะคะ ท่วมนาข้าวหมดแล้วนะคะทุกคน ชาวบ้านกำลังออกเรือเข้าไปในบึงนะคะ กำลังจะไปหาปลากันนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงนะคะทุกคน เช้าเช้าชาวบ้านก็จะออกเอาเรือออกจากท่านะคะ เพื่อที่จะเข้าไปหาปลาในบึงนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ 6 โมงกว่าๆอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่นะคะสะพานข้ามแม่น้ำชีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะยังไม่ได้ล้นเลยนะคะ น้ำแรงนะคะ แต่ยังไม่ท่วมนะคะ มีคนมายกสะดุ้งกันแต่เช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ อันนี้น้ำจากแม่น้ำชีนะคะ เนี่ยล้นมา ในนานะคะ ที่เห็นไม่ใช่แม่น้ำนะคะ มันคือนานะคะท่วมหมดเลยนี่ค่ะมาเจอเขาหว่านแหนะคะ ที่ทางน้ำไหล ที่ถนนนะคะทุกคน ว่าจะได้ไหม ได้ด้วย
เดินวิ่งไม่ได้
น้ำไหลออกมาจากนา
งั้นมีฝรั่งอยู่บ่ ตอนน่ะ
ก่อนแล้วยันเที่ยวบ้านกว่าคนเดียว โอ้ได้ไป
คุ้มหมดวันเนาะน่ะคนเจ้าของเนาะ
น้ำไหลแรงมากเลย
ไหน ใจเย็นแล้วได้ปลาตัว
อันนี้ไหลไปตามทางถนนนะคะ
นี่ดิ ได้ยังไง
จากที่เมื่อวานนี้น้ำยังไม่ขนาดนี้
เพิ่นไปเย็นเนี่ยผู้ความเนาะ โอ้ผมไม่ความเหรอ
มาให้ดู หว่านแหบนถนน
ปลาขาวน้อยขาวหมุนละ
ปลาน้อย
เนี่ยเจ๊
ตัวไม่ใหญ่นะคะ ปลาแม่น้ำ น้ำแรง
โอ้หวานนี่แห่เสียงมาพอดี เสียงนี่ ฮะ เสียงนี่ เอ๋อ แต่ว่าไทยนี่แล้ววันนี้ ไปพุ่นไปเอาไปขายไปหาเฮีย
โอ้ มีแต่ไข่
กลับขึ้นมาว่าเดี๋ยวเฮียไปบ้านบ่เห็นจ้อย ได้ลูกไหม ดามยังไม่เบิดนะ แต่ว่าแหกับบอนขาดดอกแหไหมละว่าวานมาแตกตามเส้นเครื่องน่ะ มันเลยมาเฮ็ดไหม มันแมนที่บัตรบอนในวานเลย
เอาไปร้องสั้น
ไปแล้วไปแล้วเอาไปร้องก่อนค่ะ ดีมาก
ดีมาก
ดีดีบ่ได้เหนื่อยล่าย้อนแห่งกลางนี่สนุก ย้อนเมียย้อนมันแน่นบ่ <laughs> เอาไปบ่เมียย้อนมันเด้อ
เออนี่ก่อนเห็นเลย ที่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ วันจะวันมันคือ มันเป็นเรื่อง นี่ตรงนี้ เอารถเขาไว้ โ
โอ้ยบ่ทันนั่นดอกรถบ่กล้ามาหลายดอก รถออกแล้วให้เด็กน้อยมาก่อนเนี่ยเป็นนานมาเนี่ยทีนี้
อ้พ่อมาขอว่าใช้ มันฟังอยู่ตรงนี้
ทางไปไม่ได้นะคะทุกคน ทางตัดขาดแล้วนะคะ
เจ้าไป ย่านเทพ
รถก็เลยต้องกลับ
ได้เว้ย ไปฮอดให้ที่เจียงที่ตัว
ไปไม่ได้แล้ว
เอาไปฮอดของเจียงรถ ให้มันเจียงรถเดี๋ยวนี้มันติดรถไปล่างรถติดได้ล่างอ่ะ
ชุลมุนวุ่นวายสักหน่อยนะคะ
นี่ต้องใจก็ได้
เขากลับบ้านแล้ว
บอกไปเนี่ย
เขาได้เยอะแล้ว
นี่บอก
เออ
เอาหับได้แบบว่าหับเลย
วัด
นี่นะคะปลาที่เขาได้เมื่อคืน
ฮะนี่ ผมบอกว่านี่ละ
ที่เขามาเหวี่ยง
ตอนบ้านบ้าน่
นี
มันดอน เงามันลาบแดงไปหมด
เยอะเลยนะคะ
น้ำหมดแล้วเราอ๋อไม่เอา